สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ ด่วนแข้งอนาคตทีมชาติไทยถูกเซ็นสัญญาร่วมทีมซันเดอร์แลนด์ทีมดังพรีเมียร์ลีก ว้ายสุดยอดแต่ครับอนาคตของเฮาผู้ใดล่ะครับ ลูกลาเอ้ยจะเป็นเจ้าเก่งคัก แข้งอนาคตทีมชาติไทยถูกเซ็นสัญญาร่วมทีมซันเดอร์แลนด์แมวดำทีมดังพรีเมียร์ลีก แข้งลูกครึ่งนะครับซึ่งเป็นดาวรุ่งลูกครึ่งไทยอังกฤษชื่อว่าเจมี่ดัฟฟี่กลายเป็นอีกหนึ่งความหวังของทีมชาติไทยในอนาคตหลังได้รับการเซ็นสัญญาเข้าสู่ระบบเยาวชนของสโมสรซันเดอร์แลนด์ทีมดังในพรีเมียร์ลีกอังกฤษตั้งแต่อายุยังน้อยและทำงานเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องภายในอะคาเดมี่ของสโมสรนะครับ สุดยอดน้องลา ลูกลาลูกหลานเฮาพี่น้องเจมี่ดัฟฟี่นะครับหรือชื่อเต็มว่าเจมี่โรลินซี่ดัฟฟี่ปัจจุบันอายุ 14 ปีเท่านั้นนะครับเกิดเมื่อวันที่ 30 กันยายนปี 2011 เป็นลูกครึ่งไทยอังกฤษ โดยมีคุณแม่เป็นชาวอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี ดัฟฟี่เกิดและเติบโตในประเทศไทยโดยใช้ชีวิตในเมืองพัทยาและเริ่มเล่นฟุตบอลนะครับตั้งแต่อายุเพียง 3 ขวบ ช่วงวัยเด็กนะครับก็เดินทางไปซัมเมอร์ที่ประเทศอังกฤษทุกปีพร้อมทั้งร่วมเล่นฟุตบอลในระดับเยาวชนที่นั่นทำให้ได้รับการจับตามองจากหลายสโมสร จนกระทั่งมีหนังสือเชิญอย่างเป็นการจากประเทศอังกฤษให้เขาร่วมเป็นนักเตะเยาวชนทำให้เขาและครอบครัวย้ายถิ่นฐานจากประเทศไทยไปยังสหราชอาณาจักรเพื่อเดินตามเส้นทางลูกหนังอย่างจริงจัง ก่อนหน้านี้ดัฟฟี่นะครับเคยได้รับความสนใจจาก2สโมสรยักษ์ใหญ่คือลีดยูไนเต็ดและซันเดอร์แลนด์ ทีมในพรีเมียร์ลีกแต่สุดท้ายก็เลือกเซ็นกับแมวดำซันเดอร์แลนด์นะครับสโมสรที่มองเห็นศักยภาพของเขาตั้งแต่แรกแล้วเริ่มต้นเส้นทางในอะคาเดมี่ตั้งแต่อายุ 9 ขวบปัจจุบันดัฟฟี่อยู่ในทีมชุดเยาวชนรุ่นอายุไม่เกิน 14 ปีของซันเดอร์แลนด์และได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในแข้งที่มีอนาคตไกลอีกทั้งยังเป็นความหวังใหม่ของวงการฟุตบอลทีมชาติไทยในวันข้างหน้าอีกด้วยนะฮะโอ้ เป็นกำลังใจให้เด้อลูกหล่าเอ่ย ก็ต้องบอกว่ายังไม่ได้เซ็นสัญญาเป็นนักเตะอาชีพอย่างถาวรนะครับอยู่ในอะคาเดมี่แค่นี้ก็ปลื้มแล้วนะฮะ มาแต่ใส่อีกช้างศึกดวลเติร์ก หน้าแน่นปึกฮัสสันได้2กองหน้าใหม่เพิ่มเสริมกลางทีมชาติไทยชี้ชะตาเอเชีย ผู้ใดล่ะพี่น้องข่าวดีทัพช้างศึกนะฮะแอนโทนีฮัสสันเตรียมได้2กองหน้าใหม่เพิ่มใส่ทีมชาติไทยชี้ชะตาเอเชีย ทั้งสองคนยังไม่เคยมีชื่อทีมชาติไทยเลยนะครับ ส่วนยุคแอนโทเนียสันได้เรียกติดทีมข่าวดีสำหรับทัพช้างศึกเมื่อแอนโทเนียสันเตรียมได้อาวุธหนักในแดนหน้ามาเสริมทีม เสริมทัพเพิ่มเติมก่อนชี้ชะตาเอเชียเพิ่มอีก2ราย หลังจากที่เพิ่งได้ตัวจูดซุนซับเบลนะครับกองหน้าลูกครึ่งไทยอังกฤษวัย 21 ปีเข้ามาเป็นตัวจบสกอร์สำคัญล่าสุดสุพนัทเหมือนตากองหน้าคนสำคัญสลัดอาการบาดเจ็บเป็นที่เรียบร้อยแล้วลงสนามในนัดล่าสุดกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้อย่างสมบูรณ์แบบ ในรูปเกมที่บุรีรัมย์บุกเยือนถิ่นเกาหลีใต้ช่วยทีมบุกไปเสมออุนซานอุนไดในการแข่งขัน AFC Champions League Elite ฤดูกาล 2005-2006 รอบลีกสเตจ เขาจะมาเป็นขุมกำลังในแดนหน้าของทีมชาติไทย ในยุคแอนโทนีสันแมตช์ที่จะไทยเชียร์กับเติร์กเมนิสถานรวมถึงแพทริกกุตตัสันกองหน้าลูกครึ่งไทยสวีเดนจะกลับมารับใช้ทีมชาติไทย อีกครั้งนะครับ ถือว่ายอดเยี่ยมสุดยอดครับ อันสุพนัทเหมือนตานี่ฟ้าวมาลูกหลาเอ่ยแพทริกกุตตัสันในวัย 24 ปีนะฮะต้องพักรักษาตัวยาวนานกว่า 8 เดือนหลังจากมีอาการบาดเจ็บหนักเอ็นข้อหน้าหัวเข่าฉีกขาดแต่ล่าสุดรายงานรู้ว่าเจ้าตัวสละอาการบาดเจ็บและเตรียม comeback กลับมาลงสนามกับต้นสกัด BG ปทุมในเดือนมกราคม ปี 2569 ที่จะถึงนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีอย่างยิ่งสำหรับทีมชาติไทยนะครับ กองหน้ารายนี้เคยผ่านประสบการณ์ยุโรปค้าแข้งทั้งในลีกสวีเดนและเจลีกญี่ปุ่นมาแล้วนะครับรวมถึงเป็นกำลังหลักให้กับทีมชาติไทยในยุคของมาซาดะอิชิ ก่อนที่จะเจอการบาดเจ็บเล่นงานทำให้ห่างหายจากทีมชาติไทยไปนานการกลับมาครั้งนี้จึงถือได้ว่าได้รับความคาดหวังว่าจะช่วยเพิ่มมิติให้กับแนวรุกทัพช้างศึกอย่างมากนะครับ จวดครับทั้งสองคนนี้สุดยอด แพ้แล้วช็อกอิชิอิพาบีจีบุกเกาหลีใต้โดนอัดคารังโปฮังสติลเลอร์ อิชิอิแพ้นัดแรกแล้วนะครับการแข่งขันฟุตบอล AFC แชมเปี้ยนลีกทัวร์ ในรอบแบ่งกลุ่ม H โดย BG ประทุมนะครับตัวแทนจากประเทศไทยภายใต้การนำทัพของมาซาอิชิกุนซือทีมไทย ต้องบุกไปเยือนถิ่นโปฮังสติลเลอร์ทีมกำลังจากเกาหลีใต้ณสนามโปฮังสติลเลอร์สเตเดียม ในเกมสำคัญนี้มาซาอิชิตัดสินใจให้ชนะทิพย์สงกสินเพลย์เมเกอร์กัปตันทีมชาติไทยออกสตาร์ทที่มานั่งสำรองนะครับผลปรากฏว่าเดอะรับบิทบีจีปทุมพ่ายแพ้กับเจ้าถิ่นไปอย่างราบคาบด้วยสกอร์ 2-0 ทำให้แพ้นัดแรก กับ BG ปทุมยูไนเต็ดนะครับสำหรับ EGE นะฮะก็ไม่น่าจะเน้นถ้วยนี้หรือเปล่านะครับจับชนะทิพย์เป็นตัวสำรองเฉยเลย ด่วนเหลือจะเชื่อมาโน่ โพลกิ้งแผงฤทธิ์พาฮองอันฮานอยพลิกแซงโค่นยักษ์ใหญ่จีนทีมแรกอาเซียนทะลุเข้ารอบเอเชีย ปาติโทคือฟอร์มดีแต่ว่า เอเชียสะเทือนนะครับคองฮันฮานอย FC ภายใต้การคุมทีมของมาโน่ โพลกิ้งอดีตกุนซือทีมชาติไทยโชว์ผลงานสุดร้อนแรงพลิกแซงโค่นยักษ์ใหญ่จากจีนอย่างปักกิ่งกัวอัน 2-1 เตะตัวเข้ารอบน็อกเอาท์ศึก AFC แชมเปี้ยนลีก 2 ได้สำเร็จนะครับ การแข่งขันกลุ่ม E นัดที่ 5 ที่สนามฮังเดย์สเตเดียมกรุงฮานอยเจ้าบ้านของฮานอย FC ต้องการชนะเพื่อลุ้นเข้ารอบส่วนปักกิ่งกัวอันทีมแกร่งจากจีนขอเพียงไม่แพ้ก็ยังมีโอกาสผ่านเข้ารอบเช่นกัน เกมเริ่มเพียง 11 นาทีทีมเยือนขึ้นนำไปก่อน 1-0 จากหลิงเหลี่ยหมิงทำให้สถานการณ์ของตัวแทนจากเวียดนามเริ่มกดดันแต่ของฮันฮานอยก็ยังคงเดินหน้าเปิดเกมรุกต่อเนื่องและมาได้ประตูตีเสมอ 1-1 ในนาทีที่ 76 จากสเตฟานมิกซ์ช่วงท้ายเกมดราม่าพุ่งถึงจุดสูงสุดในนาที 90 เหงียนดิกปิก ซัดประตูชัยกับของฮานอย FC พลิกแซงเอาชนะ 2-1 ส่งเสียงเฮลั่นทั้งสนามพร้อมคว้า 3 คะแนนสำคัญสุดยิ่งใหญ่นะครับ ชัยชนะนัดนี้ทำให้ของฮานอย FC นะครับแข่ง 5 นัดชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 เก็บได้ 8 แต้ม และการมี Head to Head ที่เหนือกว่าปักกิ่งกัวอันทำให้การันตีการผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์ได้ในทันทีแม้จึงเหลือโปรแกรมแข่งอีก1นัดนะครับ การพาทีมโค่นยักษ์ใหญ่จากจีนครั้งนี้นะถือว่าเป็นหนึ่งในผลงานในหน้าประวัติศาสตร์ของมาโน่ โพลกิ้งเลยนะครับที่สร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั่วเอเชียและทำให้ของฮันฮานอยกลายเป็นทีมที่ต้องน่าจับตามองในรอบต่อไปบนเวทีของ AFC Champions League 2 นะฮะ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ 28 พฤศจิกายนนะครับ